สวัสดีก็นี้แล้วก็สู่ Beam เอล เอล ซีนะฮะ มูเบียนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาอยู่ในเกม Henry Stickmin หรือให้หรือ ลืมพูดเถอะอืมช่างมัน ตอนนี้เราอยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ อี พี ที่ สี่นะฮะ อี พี ที่สี่ อี พี ที่สี่ part สองนะฮะ โอเค ต่อ มา <laughs>
Oh, no, no.
คือถ้าเกมมันมันแบบมันค้างมันค้างฮะ ก็ ผมก็ปล่อยมันไปฮะ ถ้าไม่สมบูรณ์ก็ช่างมันฮะ
Prepare to climb.
ทำไมมีกล่องเยอะไปหมดฮะ เฮ้ย หยุดเลยนะ ไอเทมฮะ มาริโอแข่งรถฮะ อือหือ เขาหายไปไหนนี่ แน่เข้าลิฟต์ไปแล้วนะ เออครับ มีข้อความฮะ โอเคว่ามา จะบอกว่า Henry stickman สติ๊ก stickman เอ่อ Henry stickman ฮะ มันฮันนีออกมา ท่านครับ โปรดฟัง ขณะนี้มีผู้บุกรุก เอ้ย มีผู้ <laughs> เอ้ย อะไรวะ แม่งแปลกก็ไม่ออกอะ มา อันนี้เลย เสียบเลยนะฮะ เสียบนะฮะ มันเหมือน เสียงมันเหมือนยังไงไม่รู้อะ
Alright, he's up there somewhere. We cannot let him get through this gate. Oh, nice hat.
รถ รถนะฮะ มาแล้วนะ ชนแล้วนะฮะ โอ้โหนะฮะ โอ้โห ช็อตกันมาแล้วนะ สแลมไปฮะ สแลม โอ้ นั่นไง จะรอดไหมเนี่ย
I have to say, Henry, I'm impressed.
ฉันต้อง พูดเลยนะ เฮนรี่
Really, I am.
ดีนะ
You're the first person to
แกเป็นคนแรกที่ หนีออกมาจาก The Wall ได้
but this is the end for you.
แกฉัน มี ฉันมีสองทางเลือกให้นาย จะอยู่ที่ นี่
Stay in there,
หรือนายจะกลับไปที่
or you return with us
คุก ใน complex ของเรา แกจะเลือกอะไรล่ะทินเฮนรี่
What's it going to be, Henry? Hmm, well, that's just too bad.
แย่หน่อยนะ <laughs>
All right, everyone back to work.
แกจะไป ทำงาน
I will not forget about
ฉันไม่ลืมเรื่องนี้หรอก แกจะต้องรับผิดชอบคนคนทุกคน รอดครับ มีแสบตาเลยนะ คือผมเนี่ยอยากพอผมกดพระจันทร์ใช่ไหมฮะ เนี่ย almost <laughs> almost แล้วก็หยุด เออ ผมก็งงอะเว้ย มันมีด้วยเหรอ อ่ะ รอฮะ
All right,
โอเค
let's go.
มาเลย
Have a good time.
ขอให้ฟันดีนะ เออเอ่ออีกแล้ว teleport เนี่ย ไม่อยากไม่อยากจะเชื่อใจเลย เอาเลเซอร์ได้วะ ทำข้างล่างพอดีฮะ เอ่อ เช้าก่อนนะฮะ
Yeah?
อ๋ออ๋อเฮลลี่เหรอเองเหรอ
Oh, Henry!
แกอยู่ไหนอ่ะ
How's it going? Uh-huh.
อ่ะ
Yeah.
เย่
Oh.
โอ้อ่ะฮะ
Uh-huh.
อ๋อเข้าใจแล้ว
Oh, I see. Huh.
อืม ตอนนี้คันจะขับเฮลิคอปเตอร์อยู่นะแล้วแกอยู่ไหนอ่ะ
Yeah, I'm, uh,
The Wall เหรอ
Yeah, I,
เออ ฉันก็เคยได้ยินอยู่นะ คือฉันมีภารกิจอยู่
yeah, I'm, uh, I'm on a mission, but, uh, I should have some time to swing by.
หลักอยู่นะ คือฉันไม่อยาก เบี่ยงเวลา เฮ้ยจะ
Hey, so, uh, I'm getting pretty close.
จะถึงแล้ว เกือบจะถึงแล้ว
Yeah, just, uh, try to get outside and I'll, I'll, uh...
ช่วยออกออก มา ให้ ทันเวลาไวด้วยนะ <laughs> เฮ้ย อะไรเดี๋ยวแฟด
Where you going?
แกจะไปไหนเหรอ
What?
What
Hey, so, uh, I see the wall.
เฮ้ยฉันเจอ The Wall แล้วอ๋อ
Oh, you're outside?
แกอยู่ข้างนอกแล้วเหรอ
Nice. I think I see you.
ฉันเห็นเจอ ฉันเจอจายแล้ว
Yeah.
เออ มีการ์ดอยู่ตรงนั้นด้วย
Garden away. I got this.
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
Yeah, it'll, it'll be just like the old times.
เออ มันเหมือนมันเก่าๆน่ะ
Yeah.
มินิเฮลิคอปเตอร์ฮะ เช้าไม่เอาฮะ จบ ควบคุมได้ไงเนี่ย
And there you go.
โอเคจบนะ
Hey, I'm seeing a helipad up here.
ฉันเห็นที่จอดฮออยู่น่ะ
Be a pretty good place to get picked up.
เผื่อ กัน เดี๋ยวจะ ไปรับแต่พอ
Uh, once I get close, though, they'll, uh, they'll probably break the alarm.
เดี๋ยวพอเข้าไป อยู่ใกล้ๆ มันก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะ
Oh, yeah, they see me.
โอ้มันเห็นฉันแล้ว
I'm coming in. Get ready.
ชุดเตรียมพร้อมนะ กัดบาซูก้าทิ้งก่อนนะ
Get him!
เฮ้ยช่วย
Hey.
เฮ้ย โอเคครับ มา คือทำไมเฮลิคอปเตอร์มันต้องมีล้อด้วย งง มา top hat ครับ
Yes, hello.
ฮัลโหล
Henry?
เฮลี่
Where are you?
แกอยู่ไหนอ่ะ เอออยู่ในคุกเหรอ
Yeah, in the complex. Called the...
ที่ชื่อ The Wall นะ
Oh, yeah, yes, of course.
อ๋อ ฉันก็จะไป
Uh, well, uh, meet me right there.
เดี๋ยวนี้แหละ
Uh, sit tight.
คือฉัน
Uh, I- I'll let you know when we're close.
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะโทรกลับ เฮ้ยตอนนี้แกอยู่ไหนอะ cafeteria เหรอเออโอเคได้แหละแหมโอเค ตอนนี้แล้วทำไงต่ออะ กระจอกเข้ามาฮะอื้อหือ แต่ Henry ก็เวลาไปแล้ว ขึ้นไปที่ airship เลย ใช้ของพวกนี้ก็ได้นะขึ้นไปที่ยาน รถฮะ นั่นสกูตเตอร์ใช่ไหมนั่นไงว่าแล้วต้องเล่นอย่างนี้
That was a close one, Henry.
เกือบไป แล้วมาไหน Henry แต่ฉันไม่ดึงแกขึ้นมาหรอกถ้านายถ้าไม่มีแกก็จะกลับเป็นหัวหน้าของแทบแปดของอีกครั้งหนึ่งฉันจะมองตาไปแกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เอาทุกอย่างกลับมาเป็นของฉันลาก่อน
Goodbye.
โอ้ เห็นเศร้าเลย เฮนรี่ร้องอ่ะเออ ตกมาจากยานนะ โอเค คลิปนี้อันมีอันสมควรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราก็จะมาต่อที่ complete the mission นะฮะ completing the mission นะฮะเออ เปิดซับไตเติลด้วย โอเค เปิดซับแล้ว โอเค คลิปนี้ก็จะมีอันสมควรแล้วนะฮะ คลิปนี้ก็กับปิดเพียงเพียงเท่านี้นะสวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ